ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่อยู่ ที่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับประเทศทั่วโลกนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับเข้าสู่ตำรา โหราศาสตร์โบราณนะครับ แล้วก็หัตถศาสตร์โบราณ ซึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ การพยากรณ์นะครับ หรือทำนายทายทักเนี่ยนะครับ ซึ่งในส่วนของลักษณะนะครับ ทุกวันนี้ บางคนก็ถามว่า มีความแม่นยำไหมในส่วนของตำรับตำราโหราศาสตร์โบราณนะครับ อันนี้ถ้าเป็นส่วนความคิดของผมนะผมว่ามีความแม่นยำสูงนะเพราะว่า สามารถที่จะสืบค้นได้นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ตามตำรับตำราเนี่ย สืบค้นในส่วนของข้อมูลไม่ว่าจะเป็น Google หรือในส่วนของ ลักษณะ YouTube นะครับ สามารถสืบค้นได้หมดนะครับ ลักษณะตำรับตำรานะครับ ซึ่งก็เก็บเป็นหลักสถิติเนี่ยแหละ คนที่พยากรณ์นะครับ หรือทำนายทายทักเนี่ยเขาก็จะเก็บ ข้อมูลนะครับที่เรียกว่าเป็นหลักสถิตินะครับ เพื่อที่จะใช้ในการคำนวณ หรือทำนายทายทักนะครับ ลักษณะ ก็จะเป็นถ้าพูดถึงนะครับศาสตร์สมัยโบราณเนี่ย โหราศาสตร์เนี่ยมีความสำคัญมากนะครับกับ กษัตริย์นะครับสมัยก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำสิ่งต่างๆเนี่ย ก็ต้องดูฤกษ์ยามเนี่ยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นในส่วนของนักโหราศาสตร์สมัยก่อนก็จะเป็นตำราที่เรียกว่า โหราจารย์นะครับ ก็จะเป็นประจำในส่วนของสำนักต่างๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการพยากรณ์หรือทำนายทายทักเนี่ย สิ่งที่จะ เกิดขึ้นนะครับ หรือสิ่ง ที่ดีหรือไม่ดีนะครับ ที่เรียกว่าดูเรื่องของฤกษ์ยามเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตำรับตำราอีกตำราหนึ่งนะครับ ในส่วนของลักษณะ การพยากรณ์หรือทำนายทายทัก แต่ทุกวันนี้นะครับก็จะมีศาสตร์ที่เรียกว่า หัตถศาสตร์นี่แหละก็จะแยกออกมาจากโหราศาสตร์นะครับโบราณนะครับ เป็นลักษณะการพยากรณ์หรือทำนายทายทักนะครับ ซึ่งลักษณะในส่วนของ หัตถศาสตร์นี่แหละก็จะเป็นลักษณะเส้นนะครับชีก็จะมีเส้นชีวิต เส้นสมองแล้วก็เส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ ก็คือเส้นชีวิต จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เนี่ยลากผ่านลงมาลักษณะนี้ เส้นชีวิตนะครับที่ดีหรือไม่ดีเนี่ย นะครับตามตำรับตำราเขาบอกว่า จะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับ แล้วก็เส้นชีวิตที่ดีเนี่ยก็คือจะมีลักษณะแบบนี้แหละ ก็คือยาวมาจนถึงข้อมือ อันนี้ก็คือเป็นบุคคลนะครับจะมีอายุยืนยาวนะครับ เรื่องของอายุนะครับ แล้วก็ เส้นชีวิตที่ดีนะครับ จะเห็นได้ว่าเส้นนะครับไม่ขาดไม่เป็นเกาะ นะครับไม่เป็นโซ่ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเส้นที่ดี นะครับเส้นจุดที่สองนะครับ เส้นนี้นะครับก็จะเรียกว่าเส้น สมองนะครับ จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เหมือนกันนะครับ บางคนในเส้นสมองเนี่ยอยู่ห่างจากเส้น ชีวิตนะครับ อยู่ห่างๆมาอย่างนี้แล้วก็วิ่งมาลักษณะ ถ้าอยู่ห่างนี่หมายถึงอะไรนะครับ อยู่ห่างนี่หมายถึงลักษณะนะครับ เส้นนะครับ ก็จะเป็นคนนะครับไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่เนี่ยไม่ค่อยเชื่อฟังปู่ย่าตายายนะครับ แต่ถ้าลักษณะเส้น สมองนี่ยาวมาลักษณะนี้ไม่ขาดไม่เป็นเกาะ ก็จะแสดงว่าเป็นบุคคลที่มีความเฉลียวฉลาดนะครับอยู่ในตัว ทีนี้ลักษณะอีกเส้นหนึ่งอยู่ใต้นิ้วก้อยเนี่ย เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ ลักษณะเส้นนี้นะครับก็จะแตกเป็นตรีศูลนี่แหละตรีศูลคืออะไรก็คือเป็นอาวุธของพระศิวะนะครับ อาวุธประจำกายนะครับเทพเจ้าฮินดูนะครับ ลักษณะ ตรีศูลเกิดขึ้นที่เนินพฤหัสถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเนินพฤหัสเนี่ยเป็นเนินคุณธรรมนะครับ นะครับ เนินคุณธรรมก็จะเป็นเจ้าทำให้เจ้าของลายมือมีจิตใจดีนะครับ เนินคุณธรรมนะครับหรือเนินพฤหัสนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอำนาจวาสนา นะครับ ซึ่งลักษณะใครมีตรีศูลนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเนี่ยแหละ นะครับ เกี่ยวกับนักบวชนะครับ การศึกษาหมายถึงอะไรชอบศึกษาหาความรู้นะครับ นักบวชก็ชอบ เทศชอบสอนคนเนี่ยแหละนะครับ หรือ เป็นลักษณะจุดที่เรียกว่ามีความกตัญญูต่อพ่อแม่บิดามารดานะครับ แล้วก็ เรื่องของหน้าที่การงานจะดีนะครับ ลักษณะเส้นนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ ถ้าไล่เป็นข้อๆนะครับเขาบอกว่าหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นบุคคลที่จะมีแต่ความโชคดีนะครับ อยู่เนืองๆ ข้อที่สองนะครับเขาบอกว่าชีวิตรักจะมีความสุขสมหวัง นะครับ ในชีวิตรักนะครับสาม เขาเรียกว่าโชคดีนะครับ จะมีอาชีพการงานที่ก้าวหน้านะครับ มีอาชีพการงานที่ก้าวก้าวไกลนะครับ ข้อที่สี่ เรื่องของการเงินนะครับ จะ เงินจะสะพัดนะครับ จะมีเงินใช้คล่องมือนะครับ ข้อที่ห้านะครับ เป็นลักษณะลายมือลายเส้นที่จะทำให้บุคคลคนนั้นมีความร่ำรวยนะครับ ข้อที่หก นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของจะ ประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับ เรื่องของ เกี่ยวกับการงานการเงินเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ข้อที่เจ็ด นะครับเขาบอกว่าชีวิตรัก และครอบครัวนะครับ จะมีแต่ความสุข นะครับ แล้วก็ความเจริญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำรับตำรา อีกตำราหนึ่งนะครับ ในส่วนของโหราศาสตร์โบราณ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ